บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามงานเลี้ยงฉลอง เมื่อเซินหยงและเถียนช่วยช่วยเห็นว่าคนของพี่เปียวมาแล้ว ทันใดนั้นก็ยิ้มเยาะไม่หยุด ครั้งนี้แม้ว่าเลยเฉียงนั่นจะสู้เก่งมาก แต่ก็คงสู้คนเยอะแยะขนาดนี้ไม่ได้หรอกมั้ง เถียนช่วยช่วยพูดด้วยใบหน้าที่เกลียดชังว่าทางที่ดีที่สุดคือตีหลินหยุนไอ้เศษสวะนั่นให้พิการไปเลย ดูว่าต่อไปเขายังจะมีหน้ามาอวดเก่งกับฉันยังไง เซินหยงอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเถียนช่วยช่วยแวบหนึ่งขมวดคิ้วแน่นพูดในใจว่าพิษร้ายสุดคือจิตใจของผู้หญิง เมื่อเห็นหลู่สุยเซิงยืนอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวหูเปียวก้าวเดินขึ้นไปโดยไม่ทราบสาเหตุเดินมาข้างๆหลู่สุยเซิงพูดเตือนเสียงเบาๆว่าคุณท่านหลู่คุณกำลังคิดแผนเหรอพวกเขาก็แค่ไม่กี่คนเองคุณไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเลยด้วยซ้ำ ทันใดนั้นหลู่สุยเซิงก็หันหน้ามามองหูเปียวแวบหนึ่งในแววตาที่เลือดเย็นอำมหิตราวกับว่าเห็นคนตายคนหนึ่ง คิดแผนเหรอฉันคิดแผนบ้าอะไรดิ ถ้าแกอยากตายก็ไม่ต้องลากฉันมาเกี่ยวด้วยโอเคไหม นั่นเป็นคนที่ท่านเจียงให้ความสนใจเป็นพิเศษครั้งก่อนเพราะว่าไปล่วงเกินเขา น้ำหนักร้อยกว่ากิโลของคุณท่านหลู่เกือบจะแขวนไว้ที่บาโลเฉินแล้ว ครั้งนี้จู่ๆแกก็ยังกล้าวอนหาเรื่องอย่างนี้แขนข้างนั้นที่แกโดนตีจนหักเมื่อครั้งก่อนยังไม่เข้าใจอีกหรือว่าเพราะอะไรถึงได้โดนตีจนหัก งั้นก็ตีแขนข้างที่เหลือของแกให้หักเลยทำแบบนี้มันก็จะได้สมดุลแล้วก็จะได้ช่วยลดการหาเรื่องของแกไปทุกที่ด้วย พวกแกมานี่ คุณท่านหลู่ตะโกนเรียกคนสนิท สามสี่ คน เซินหยงและเถียนช่วยๆที่อยู่ด้านหลังดีอกดีใจดูนะใกล้จะเริ่มลงมือแล้ว หลินหยุนครั้งนี้แกตายแน่ ใบหน้าของหูเปียวก็ตื่นเต้นอย่างมากมองไปยังหลินหยุนเผยความสะใจออกมาหลังจากที่ได้แก้แค้น เด็กเวรพี่เปียวครั้งนี้ในที่สุดก็ได้ล้างแค้นแล้วแกรอเลยพี่เปียวโดนตีแขนหักหนึ่งข้างแกโดนพี่เปียวตีแขนหักสองแขนแน่ ไม่สองแขนก็ยังไม่พอต้องตีสองขาให้หักด้วยแบบนี้ถึงจะระบายอารมณ์ที่ค้างคาออกมาได้ คนสนิทสองสามคนเดินก้าวใหญ่ๆเข้ามาคุณท่านหลู่เชิญสั่งครับ หลังจากที่พี่เปียวได้เห็นอุทานด้วยความตื่นตะลึงลูกน้องคนสนิทของคุณท่านหลู่ไม่เหมือนกัน ดีกว่าพวกลูกน้องของเขาที่เก่งแต่กินกับดื่มไม่มีปัญญาทำเรื่องอื่นเยอะเลย หลู่สุยเซิงพูดคำรามเสียงดังเอาแขนอีกข้างหนึ่งของเขามาให้ฉันหักซะ คนสนิทสามสี่ต่างก็อึ้งไปเลยแล้วถึงจะเข้าใจก้าวไปข้างหน้ากดพี่เปียวลงบนพื้น พี่เปียวมึนงงไปเลยตอนที่ถูกกดลงบนพื้นศีรษะล้านของเขาเปรียบเสมือนหลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์สูดดมฝุ่นที่พัดผ่านอยู่บนพื้นใบหน้ายังคงตกตะลึงเช่นเคย เมื่อได้ยินว่าหลู่สุยเซิงต้องการจะหักแขนของเขาข้างหนึ่งพี่เปียวถึงจะตกใจตื่นขึ้นมาทันที คุณท่านหลู่ลูกน้องของคุณจับผิดคนแล้วเป็นไอ้เด็กเวรนั่นไม่ใช่ฉันพี่เปียวพูดเสียงดังด้วยความตกใจ จับแกนั่นแหละหลู่สุยเซิงชี้ไปยังพี่เปียวพร้อมพูดคำรามเสียงดังจัดการซะ ครับ คนสนิทสามสี่ทุบตีพี่เปียวอย่างดุเดือด ฉึก แขนอีกข้างหนึ่งของพี่เปียวโดนตีหักแล้วเสียงดังคร่ำครวญเหมือนฆ่าหมู หลังจากนั้นหลู่สุยเซิงโค้งคำนับหลินหยุนไกลๆหันหลังไปตะโกนใส่ลูกน้องว่าพาไป พี่เปียวก็เหมือนกับสุนัขตายหนึ่งตัว ถูกลูกน้องของคุณท่านหลู่ลากขึ้นรถตู้ไปแล้ว เซินหยงและเถียนชุยชุยที่มองอยู่ห่างไกลตกตะลึงจนตาค้างพูดอะไรไม่ออก นี่มันเกิดอะไรขึ้นคนเหล่านั้นไม่ใช่กำลังเสริมที่พี่เปียวเชิญมาเหรอทำไมถึงตลบหลังทุบตีพี่เปียวจนเจ็บหนักละใบหน้าของเถียนชุยชุยเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ เซินหยงขมวดคิ้วเขากลับนึกถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่งได้แล้วแต่เขารู้สึกว่าช่างไม่เข้าท่าเอาซะเลยถูกเขาสลัดทิ้งไปอย่างรวดเร็ว คำอธิบายที่เหลือนั่นก็คือพี่เปียวไปทำเรื่องอะไรที่ทำให้พี่ใหญ่ของเขาไม่พอใจแล้วพี่ใหญ่ของเขาไม่เพียงแค่ไม่ออกหน้าแทนเขากลับว่าหักแขนอีกข้างหนึ่งของเขาแล้ว รีบไปจู่ๆเซินหยงก็ตอบสนองกลับมาดึงเถียนช่วยช่วยออกไป ทำไมเหรอสมองของเถียนช่วยช่วยมีการตอบสนองช้ามากเอ่ยถามด้วยความสงสัย เซินหยงเดินไปพลางพูดไปพลางว่าพี่เปียวโดนหักแขนแล้วจะต้องเอาความโกรธมาลงที่เราแน่นอนถ้าเขาเห็นพวกเราเข้างั้นก็แย่แล้ว ฮะเถียนช่วยช่วยตกใจจนหน้าขาวซีดเลยทันทีก้าวเท้าอย่างรวดเร็วเดินเร็วกว่าเซินหยงซะอีก เดิมทีเทพฟ้าผ่าเตรียมตัวที่จะสู้กันสักยกใหญ่แล้ว แต่คิดไม่ถึงว่าจู่ๆจะเกิดภาพฉากที่ตลกขบขันเช่นนี้ สามสี่คนนั้นต่างก็งงเป็นไก่ตาแตก เมื่อกี้เหมือนว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นจะโค้งคำนับให้เราแล้วนะไอ้หมอราวกับว่าฝันยังไงอย่างนั้น ฉันก็เห็นเหมือนกัน โค้งคำนับให้กับพวกเราแล้วสิบแปดมงกุฎก็พูดแล้ว เป็นเพราะอะไรเหรอในใจของทั้งสามสี่คนล้วนแต่เกิดความสงสัยแบบนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็มองไปยังเทพฟ้าผ่า ใช้ได้เลยนะเทพฟ้าผ่าคิดไม่ถึงว่านายจะซ่อนไว้ได้ลึกมากอย่างนี้พูดมา นายจงใจแสร้งทำเป็นจน จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของนายคือทายาทเศรษฐีที่สุดยอดมาก ไอ้หมอถามอย่างบีบบังคับให้ตอบ เทพฟ้าผ่าจงใจแสร้งทำเป็นจนจริงๆในฐานะที่เป็นคนของตระกูลบูโดจะไม่มีเงินได้อย่างไรละ แต่ว่านั่นเป็นกฎภายในครอบครัวพวกเขาคนภายนอกไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร เทพฟ้าผ่าพูดเรียกร้องความเป็นธรรมว่าพวกพี่ๆฉันไม่ได้แสร้งจนจริงๆนะ ฉันจนจริงๆก็แค่เคยฝึกมาไม่กี่ครั้งเอง พวกนายอย่าคิดมั่วซั่ว สิบแปดมงกุฎพูดอย่างเยือกเย็นว่าเหอแม้แต่พี่ใหญ่คนนั้นยังโค้งคำนับคารวะนายเลย หลินหยุนมึนงงเล็กน้อยมองไปยังเทพฟ้าผ่าด้วยความสงสาร เพื่อนที่รัก เรื่องนี้นายก็เป็นแพ้รับบาปไปนะ ทั้งสามสี่คนต่างก็พุ่งถามคำถามไปยังเทพฟ้าผ่าอย่างไม่หยุดหย่อนแต่เทพฟ้าผ่าผู้ที่ไม่ได้ใส่ใจพิธีพิถันตลอดมาจู่ๆก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นมา ก็เห็นได้ว่ากฎของครอบครัวพวกเขาเข้มงวดมากแค่ไหน หลังจากที่ไล่ถามหาคำตอบแต่ไม่มีผลทั้ง สามสี่ คนก็ยอมแพ้แล้ว ตอนเช้าหลังจากสามวันผ่านไปตอนที่คาบเรียนที่สามกำลังจะเลิกแล้วเจียงสงส่งข้อความมาจัดคนขับรถมาหลินหยุนด้วยตัวเองเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงฉลอง หลินหยุนบอกเวลาเลิกเรียนกับเจียงสงไปและกำชับเขาว่าอย่าโอเวอร์มากเกินไป ผ่านไปครู่หนึ่งเสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้น ไอ้หมอเพื่อนเพื่อนสามสี่คนและหลินหยุนรวมตัวกันแบบตัวต่อตัวเล่นเกมทีมละห้าคน ชินโซเปิดโมเมนต์ในคิวคิวดูไปที่โมเมนต์ครู่หนึ่งทันใดนั้นก็อุทานจูๆออกมาไอ้อีคู่นี้คลั่งรักกันมาก ใครเหรอไอ้หมอก็โน้มตัวเข้ามาทันที เห็นในมือถือของชินโซจางเหมิงทำปากจูทำท่าทางที่น่ารักทันใดนั้นดวงตาก็แข็งทื่อแล้ว น่าเสียดายที่ใบหน้าที่น่าเกลียดของเหยียนเสเหวินที่อยู่ข้างๆทำลายบรรยากาศที่งดงามดั่งเดิม คุณพระคบกันไวขนาดนี้เลยเหรอไอ้หมอพูดอย่างอิจฉาตาร้อน แม้ว่านิสัยของจางเหมิงทุกคนล้วนแต่ไม่ชอบแต่รูปร่างทุกคนต่างก็ชอบกันทั้งนั้น ตอนนี้เมื่อเห็นเหยียนเสเหวินไอ้ผู้ชายเลวคนนี้ได้จางเหมิงดาวโรงเรียนไปครอบครองแล้วหึงหวงก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่อาจจะเลี่ยงได้ ริษยาไปแล้วมีประโยชน์อะไรเหยียนเสเหวินสามารถเชิญปรมาจารย์หลินให้มาช่วยเหลือได้ ยิ่งกว่านั้นปรมาจารย์สามารถบงการความน่าเกรงขามของผู้มีอิทธิพลในแต่ละเมืองได้ตามอำเภอใจ สิบแปดมงกุฎพูดด้วยใบหน้าที่คับแค้นใจ ดังนั้นจางเหมิงไม่เลือกเขาแล้วจะเลือกใครละถ้าหากฉันเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง ก็จะตามหาผู้ชายของตระกูลที่สุดยอดแน่นอน พอแล้วแล้วเล่นเกมเกมไม่ต้องสนใจพวกชั้นต่ำแล้วชินโซพูดอย่างหงุดหงิด ชินโซเหมือนว่าตอนที่นายกับเสี่ยวโยโชหวาน ยังโอเวอร์มากกว่าพวกเขาสองคนนะ ไอ้หมอพูดด้วยใบหน้าที่ดูถูก เออ เลิกเรียนตอนเช้าหลินหยุนก็ออกมาคนเดียวเพิ่งจะออกจากหน้าประตูโรงเรียนก็เห็นอาเฟิงรออยู่ที่ข้างทางแล้ว เจียงสงจัดการได้แบบเรียบง่ายอย่างที่คิดไว้รถ Audi เอ หก สีดำคันหนึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างธรรมดามากโดยทั่วไปแล้วไม่มีทางดึงดูดความสนใจของคนอื่นแน่ เมื่อหลินหยุนกำลังจะเดินไป ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นของเครื่องยนต์เข้ามาในหูทันที มอเตอร์ไซค์ที่ทันสมัยคันหนึ่งขับบินผ่านหน้าหลินหยุนไปไวมากใช่บินผ่านไป บนรถมีชายหญิงคู่หนึ่งผู้ชายใส่หมวกกันน็อกมองไม่เห็นหน้าตาผู้หญิงสวยมากคือจางเหมิงดาวโรงเรียน เมื่อเห็นหลินหยุนจางเหมิงพูดด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยันและเหน็บแนมขึ้นมาแต่ว่าอาจจะมั่นหน้ามากเกินไปลมพัดผ่านเข้ามาทันใดนั้นท่อนล่างก็ถูกเปิดออกหมดเลย ชายหญิงคู่นี้รนหาที่ตายเลยจริงๆขี่มอเตอร์ไซค์เร็วขนาดนั้นแถมจางเหมิงก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกความประมาทเป็นจุดจบที่รถก็พังคนก็เสียชีวิต ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ดิลูฟิก อาเฟิงเปิดประตูรถให้หลินหยุนเองแล้วขับรถไป รถคันดังกล่าวไปหยุดอยู่ที่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ในเขตชานเมืองหลินโจว ชายหนุ่มวัยรุ่นที่สวมใส่ชุดสูทสีดำ สามสี่ คนวิ่งเข้ามาช่วยอาเฟิงขับรถไปจอดไว้ที่จอดรถ ส่วนชายหนุ่มอีกสองคนเคารพนบหน้าอบอาเฟิงและหลินหยุนที่เดินเข้าประตูใหญ่ไป ในคฤหาสน์หลังนี้วิวทิวทัศน์งามมากยังสามารถเห็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมากมายสนามม้าสนามกอล์ฟ เป็นต้น หลังจากที่เดินเข้ามาแล้วสองหนุ่มนั่นก็กลับไป หลังจากนั้นอาเฟิงก็พาหลินหยุนเดินเข้าไปข้างในต่อ นี่คือที่ไหนหลินหยุนเอ่ยถาม อาเฟิงตอบกลับด้วยความเคารพว่านี่คือดิลูฟิกโรงแรมที่พักผ่อนหย่อนใจที่มีเกียรติสูงสุดในเมืองหลินโจว หลินหยุนเคยได้ชื่อของดิลูฟิกมาก่อนว่ากันว่าเป็นโรงแรมที่ลึกลับที่สุดในเมืองหลินโจวใช้สำหรับต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้เลย และเป็นเพียงโรงแรมเดียวที่สามารถกดขี่อิมพีเรียนคอนได้ รอบๆของห้องพักมีการตกแต่งที่มีสไตล์มากแต่กลับว่าไม่ทำให้รู้สึกถึงความหรูหราไม่เหมือนกับในอิมพีเรียนคอร์ตนั่นไม่ว่าตรงไหนก็ทำให้ผู้คนรู้สึกหรูหรางดงามราวกับว่าเตือนสติลูกค้าที่เข้าไปอยู่ตลอดเวลาในนี้เป็นระดับ high-end ทรงเกียรติภูมิมาก ผ่านรอบนอกของห้องพักแล้วอาเฟิงพาหลินหยุนไปถึงห้องที่ยิ่งจะกว้างขวางมาก ในนี้มีเครื่องดนตรีโบราณอยู่เป็นจำนวนมากและยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านความบันเทิงที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงทันสมัยอีกมาก เป็นการผสมผสานระหว่างโบราณและปัจจุบันได้อย่างลงตัว ตรงกลางเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่หนึ่งตัวยาวประมาณแปดเมตรกว้างสองเมตรฝีมือประณีตไร้ที่ติ ทั้งสองข้างเป็นเก้าอี้สีขาวเนียน ฝีมือประณีตไร้ที่ติเช่นกัน รวมถึงอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่อยู่บนโต๊ะเหล่านั้นคาดว่าน่าจะทำมาจากงาช้างของแท้ เมื่อเทียบที่นี่กับอิมพีเรียนคอร์ทช่างเถอะอิมพีเรียนคอร์ทเทียบไม่ติดเลย อิมพีเรียนคอร์ทเปรียบเทียบได้กับคนที่เพิ่งร่ำรวยเพียงช่วงเวลาสั้นๆออกไปโอ้อวดว่าตัวเองเจ๋งสุดๆครั้งแรกที่ได้เห็นรู้สึกสูงส่งร่ำรวยแต่คนที่มีรสนิยมที่แท้จริงรังเกียจที่จะไปสถานที่แบบนั้นมีแต่จะทำให้ลดรสนิยมของตัวเองให้ต่ำลง และดิลูฟิกก็เปรียบได้กับชนชั้นสูงที่สืบทอดกันมากว่าพันปีไปที่ไหนก็ถ่อมตัวไม่ทำตัวเป็นจุดสนใจแต่ไม่สูญเสียคุณงามที่อยู่ภายในอีกทั้งยังทำให้คนรู้สึกถึงความสง่างามของชนชั้นสูงและก็ไม่ทำให้คนรู้สึกถึงว่าหรูหรางดงามและละเอียดอ่อนไปทั่วทุกที่ ถ้าหากเปลี่ยนเป็นการเปรียบเทียบที่หยาบคายหน่อยอิมพีเรียนคอนก็เปรียบได้กับโสเภณีที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้าโชว์เรือนร่างของตัวเองให้ผู้คนดูอย่างเหิมใจ และดิลูฟิกก็เปรียบกับหญิงงามในโบราณที่มีผ้าคลุมหน้าทำให้ผู้คนอดใจไม่ได้ที่จะดื่มด่ำกับมัน เจียงสงเซ่เทียนหัวหานกัวเฉียงเจิ้งเทียนว่า เป็นต้น แน่นอนว่า ผู้มีอิทธิพลทั้งสองท่านนี้ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหลินหยุนแล้ว เมื่อเห็นหลินหยุนเดินเข้ามาทุกคนก็รีบลุกขึ้นยืนทันที ยินดีต้อนรับปรมาจารย์หลิน หลินหยุนตรงไปที่นั่งตำแหน่งหลักเลยพูดอย่างเรียบง่ายว่านั่งกันเถอะ ขอบคุณปรมาจารย์หลิน กลุ่มคนถึงจะนั่งลง หานกัวเฉียงมองไปยังหลินหยุนอีกครั้งในใจซับซ้อนคิดไม่ถึงว่าหนุ่มที่เขาเคยดูถูกคนนั้นในเวลานี้เขาทำได้เพียงแหงนหน้าขึ้นมอง เจียงสงตบมือแล้วทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกเปิดออกมีบริกรสาวรูปร่างสูงสวมชุดกี่เพ้าสามสี่คนทยอยกันเดินเข้ามา ในมือของแต่ละคนถือจานขาวหยกที่ละเอียดอ่อนมาวางลงบนโต๊ะ รับประกันว่าตรงหน้าของแต่ละคนจะมีทั้งหมดสี่จาน ในจานก็จะมีพวกผลไม้แปลกดูแล้วสีฉูดฉาดเหมือนดอกไม้สีชมพูเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ผลิตโดยชนชาติจีน เจียงสงยิ้มพร้อมพูดด้วยความเคารพว่าปรมาจารย์หลินผลไม้เหล่านี้เป็นผลไม้สดใหม่ที่ส่งมาทางอากาศจากอเมริกาใต้คุณลองชิมดู โอเคหลินหยุนก็ไม่เกรงใจถ้าหากเขาไม่กินเชื่อว่าคนเหล่านี้ที่นั่งกันอยู่ก็ไม่มีใครกล้ากิน บอกว่าเป็นงานเลี้ยงฉลอง สู้บอกว่าเหล่าผู้มีอิทธิพลมารายงานสถานการณ์ให้หลินหยุนฟังน่าจะดีกว่านะ อำนาจของบริษัทชิงเหมิงกรุ๊ปได้ถูกกำจัดเรียบร้อยแล้ว บริษัทชิงเหมิงกรุ๊ปได้ถอนตัวออกจากหลินโจวทั้งสิ้นแต่ว่าบริษัทชิงเหมิงกรุ๊ปเป็นบริษัทที่มีมูลค่ากว่าหลายพันล้านยังไม่สามารถฆ่าพวกมันให้สิ้นซากได้ แต่ว่าแม้ว่าพวกเขาจะกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้งในที่อื่นก็ทำได้เพียงยืดชีวิตไปวันๆไม่คุณค่าพอที่จะกังวล เจียงสงเป็นผู้รายงานก่อน หลินหยุนฟังการรายงานจากผู้มีอิทธิพล สามสี่ คนในดิลูฟิกที่ทั้งชีวิตของคนธรรมดาไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย มีเรื่องบางอย่างเกิดที่โรงเรียนแล้ว เหยียนเสเหวินพาจางเหมิงขี่รถด้วยความเร็วสูงเกิดอุบัติเหตุแล้วโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต แต่ว่าทั้งสองคนก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลเซ็นเตอร์แห่งหลินโจวแล้ว หลังจากที่เพื่อนๆหอพักเดียวกับจางเหมิงรู้เข้าก็ซื้อของไปเยี่ยมแล้ว โหลจิ้งโยโทรศัพท์หาชินโซเธอคิดว่าเพื่อนผู้ชายในหอพักของชินโซก็น่าจะไปเยี่ยมเหมือนกันถึงยังไงก็เคยกินข้าวด้วยกันสองมื้อถ้าไม่ไปก็อาจจะดูไม่ดี โดยเฉพาะโหลจิ้งโยที่ยืนอยู่ตรงกลางนั่น แฟนสาวกำชับแล้ว ชินโซจะต้องทำตามสิ่งที่สั่งให้สุดความสามารถ แต่ว่านายปล่อยให้ไอ้หมอและสิบแปดมงกุฎแล้วก็ไอ้หินกินมาม่าเพื่อเลี้ยงชีพอยู่บ่อยๆเช่นนี้ซื้อของขวัญไปเยี่ยมจางเหมิง ภารกิจเช่นนี้เหมือนว่าค่อนข้างลำบากนะ ต้องโทษที่จางเหมิงปกติแล้วชอบหยิ่งผยองจอมบงการไม่งั้นแม้ว่าคนพวกนี้จะจนแค่ไหนก็สมควรที่จะไปเยี่ยม ดังนั้นฉินโซทำได้เพียงซื้อของขวัญให้ทุกคนไว้เรียบร้อยด้วยตัวเอง หลังจากนั้นพูดเกลี้ยกล่อมไม่ยอมหยุดเพื่อนๆในหอพักถึงจะตอบตกลงที่จะไปเยี่ยมจางเหมิง แต่ว่าขาดไปหนึ่งคนหลินหยุนออกไปข้างนอกยังไม่กลับมา ฉินโซเพื่อทำให้แฟนมีความสุขจัดการอย่างสุดกำลังจริงๆโทรศัพท์หาหลินหยุนทันทีถามหลินหยุนว่าอยู่ที่ไหน และแน่นอนว่าจะต้องขอร้องให้หลินหยุนไปเยี่ยมจางเหมิงที่โรงพยาบาลเซ็นเตอร์นี้ไม่ใช่การเยี่ยมผู้ป่วยที่ธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการยกระดับเกียรติยศและความอัปยศสูของชินโซ หลินหยุนจำใจยอมทำได้เพียงตอบรับปากไปก่อนเพื่อให้ชินโซสงบนิ่งชั่วคราว ภายในดิลูฟิกผู้มีอำนาจทั้งเจ็ดเมืองใหญ่ต่างก็เงียบกริบรอหลินหยุนวางสายโทรศัพท์ถึงจะพูดต่อ ถ้าหากชินโซเห็นภาพฉากนี้ คาดว่าให้กล้าดียังไงก็คงไม่กล้าให้หลินหยุนมาเยี่ยมจางเหมิงที่โรงพยาบาลเซ็นเตอร์ เมื่อคุยสายกับชินโซเสร็จแล้วหลินหยุนอดไม่ได้ที่จะเงียบเล็กน้อยตอนที่เขามาจางเหมิงยังพูดเรียกอย่างกับผีกับเขาที่หน้าประตูโรงเรียนอยู่เลยนี้เพิ่งจะเท่าไหร่เองก็เกิดเรื่องขึ้นแล้ว นี้ถือว่าเป็นกรรมตามสนองหรือเปล่า ทางหลินหยุนยังคงฟังพวกผู้มีอิทธิพลรายงานต่อไปชินโซและพวกได้มาถึงโรงพยาบาลเซ็นเตอร์แล้วไปหาห้องผู้ป่วยของจางเหมิง โหลจิ้งโยและจางเหมิงพร้อมเพื่อนร่วมหอพัก สามสี่ คนของจางเหมิงห้อมล้อมอยู่รอบกายจางเหมิงบางคนก็ปลอกแอปเปิลให้จางเหมิงบางคนก็ป้อนน้ำให้จางเหมิง เหมิงเหมิงชินโซพวกเขามาเยี่ยมแกแล้ว เมื่อเห็นชินโซและพวกเข้ามาโหลจิ้งโยก็ยิ้มพร้อมพูดขึ้นมาทันที แล้วมองไปยังชินโซด้วยสายตาที่เห็นดีเห็นชอบ ทันใดนั้นชินโซก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเหนื่อยแล้ว จางเหมิงเป็นยังไงบ้างไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมชินโซวางของเยี่ยมลงเดินเข้าไปถามไถ่ ไอ้หมอเทพฟ้าผ่าและพวกทำเพียงวางของเยี่ยมลงยื่นอยู่ข้างๆไม่พูดอะไรออกมา ท่าทีที่จางเหมิงมีต่อหลินหยุนและพวกเขาก่อนหน้านี้ ทำให้พวกเขารู้สึกผิดหวังโดยสิ้นเชิงถึงอย่างไรของเยี่ยมก็เป็นฉินโซเองที่ซื้อมาพวกเขาก็แค่เอามาให้แทนฉินโซเท่านั้น จางเหมิงก็ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้เห็นพวกเขาอยู่ในสายตาเลย ไม่เป็นไรก็แค่แผลถลอกพวกนายไม่ต้องมาเยี่ยมก็ได้จางเหมิงเอ่ยพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรก็ดีแล้วขอบคุณที่พระเจ้าใส่ใจดูแลฉินโซแสดงออกมาเหมือนมีความสัมพันธ์อันดีกับจางเหมิงยังไงอย่างนั้นเทพฟ้าผ่าไอ้หมอและพวกที่เห็นต่างก็ดูถูกไปชั่วขณะ พูดสดิบดีว่าจะยอมเป็นโสดและจะไม่เป็นคนที่คนขี้ประจบฉินโซคุณธรรมของนายมันหายไปไหนแล้ว จริงด้วยเสเหวินละเขาเป็นยังไงบ้างจางเหมิงมองไปยังโหลจิ้งโยและพวกเอ่ยพูดว่า ไม่ต้องห่วงเขากำลังไปดำเนินเรื่องอยู่ข้างนอกนะเขาสวมหมวกกันน็อกก็แค่ผิวหนังที่มือถลอกนิดหน่อยพยาบาลใช้ไอโอดีนล้างให้เขาแล้วโหลจิ้งโยเอ่ยพูดออกมา งั้นก็ดีจางเหมิงเหมือนยกภูเขาออกจากอก คิดไม่ถึงว่าจางเหมิงจะรู้จักเป็นห่วงคนอื่นแล้วดูแล้วว่าครั้งนี้จางเหมิงน่าจะติดกับดักของเหยียนเสเหวินแล้วจริงๆดีอะไร ทันใดนั้น เสียงของชายที่กำยำดังขึ้นจากด้านนอกประตู เดินเข้ามาพร้อมกับผู้ชายที่อายุใกล้จะห้าสิบปี สีหน้าของจางเหมิงเปลี่ยนไปทันทีก้มศีรษะและตะโกนเรียกว่าพ่อ